สวัสดีครับผมยังคงอยู่กันเป็นวันที่สองนะครับกับการแข่งขัน IMANE Thailand FUTSAL Qualifiers U สิบห้า ครับที่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาครับหลายทีมผิดหวังอกหักกลับบ้านไปแล้วนะครับแต่ชีวิตไม่เป็นไรปีหน้ามาสู้กันใหม่แต่ทีมที่เหลืออยู่คือทีมแบบระดับหัวกะทิที่เข้มข้นการแข่งขันก็มันเร้าใจขึ้นทุกขณะวันนี้จะเป็นอย่างไรในวันที่สองตามไปดูกันเลยครับครับมาถึงแล้วครับฮอลล์เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโคราชนะครับชั้นสี่ครับแอร์เย็นสบายสถานที่กว้างขวางแบบนี้ครับและชมเกมมันๆแบบนี้มีทุกวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำเลยครับจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนชมเกมกันเลยครับทำได้ไหม
อ๋อไอ้เรื่องฝีเท้าก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่หน้าตาไม่ไม่แพ้ใครแน่นอนครับวลินทร์ภาพ
ความหล่อของเรานี่ไปถึงแชมป์ได้ไหม
โอ้ยผมยอมพี่ปอผมผมยอมพี่ปอมานานละ
สนามเนี่ยสวยงามแล้วก็ได้มาตรฐาน
อ่า
ในเรื่องของผู้ตัดสินต่างๆ แล้วก็บรรยากาศโอเคครับ
การพบกันของโรงเรียนเทศบาลท่าโขลงและโรงเรียนวารินชำราบครับบ้านน้ำท่วมอ่ะ อ่าได้เห็นไหมครับ คราบน้ำมันติดอยู่ที่คอน้องเขาเลยครับไป ครับวันนี้มาเชียร์ทีมอะไร อะไรนะ เมืองพระพาสีอะไรสีอะไรสีชมพูนะวันนี้ยิงกี่เม็ดดี
สาม
อ๋อไม่ต่ำกว่าสามโอ้โห วันนี้วันนี้เล่นตำแหน่งอะไรครับผม เจ้าอาวาส ตำแหน่งอะไรฮะ ฮะริมเส้นนะริมเส้นนะริมเส้นด้านในสนามหรือด้านนอกสนาม ด้านใน อ่าด้านสนามทวิทาสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ นี่คือทั้งทีมนะไปที่ไหนรู้เลยว่าเป็นโรงเรียนเส้าหลินสระบุรีดูนี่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 มากันหมดวัดเลยไหม หมดวัดเลยนะครับวันนี้โอเค วันนี้จะปล่อยให้เขายิงไหมเขาตั้งเป้ายิงสองประตู ไม่ไม่ได้ยิงแน่นอนใช่ไหมโอเคกุจิกสู้ไม่สู้
สู้ครับ
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
อ่า เอ้ยเร็ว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  เอ้ยเข้าไปแล้วจดเวลาเลย ไปไป เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอเคจดเวลาเลย แล้ววันนี้ทำไมถึงมาเชียร์โรงเรียนเมืองพลับพลา
เพราะว่ามีแฟนอยู่ในทีม
โอ้โหแฟนชื่ออะไรครับ
แฟนชื่อเกิ้ล
ชื่อเกิลนะ ขอให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับ
ไอมาเน่มาแน่มาชัวร์
รับไปเลย เท่เลยโอเคสำหรับวันนี้ครับผมกับน้องๆนักกีฬาจากโรงเรียนบางกะปิก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย